สบายดี
สวัสดีครับพ่อใหญ่สัมฤทธิ์ครับ
คุณตาสาวลาวรักต่างวัยค่ะ มันหยังของเจ้า
<laughs> คลิปที่สองเพื่อนนะ
หือ
แป๊ดอุปกรณ์
อุปกรณ์หยัง
อุปกรณ์การแสดง
เอามาเบิ่งดู
ไป เพิ่น หมอแต่งห่อข้าวให้
ปาโธ่
เพิ่น อันนี้ครั้งละครึ่งเม็ดนี่
กินได้จักปีแล้วยานี่
อันนี้
เพิ่นห่อมาให้นี่
กินได้ครึ่งปี อันนี้ กินตั้งแต่ หลังอาหารเช้า
มีอีกบ่
ตัวนี้ ก่อนอาหารเช้าครึ่งเม็ด ตัวนี้ก่อนนอนวันละ1เม็ด
ก่อนนอน
ขนาดวันละ1เม็ดได้ซ้ำนี่
เอามาเบิ่งดูมิป๊าโถโถ
ตัวนี้เป็น หลังอาหารเช้าเย็น
คือหลายแท้ ปะโถ
หลังอาหารเช้าเย็นมั้งนะ มัน
อยู่ในร่างกายเจ้ามีแต่ยานี่
อันนี้10แผงนี่เนาะ10แผง10แผง10แผง30 30
35
1 2 3 4 5 6 36แผงอันนี้กินเช้าแลง
36 อืม
ครึ่งปีนะครับอันนี้เพิ่นให้กินครึ่งปี
วันนี้เดือนกันยาแม่นบ่
วันที่1กันยาหมอนัดไปอีกไปเอายามากินอีก
อืม ร่างกายมีแต่ยาแล้วพะนะ <laughs>
ก็มี ธรรมดาของ คน สูงอายุขึ้นมาแน่ก็ประมาณนี้แหละนะครับ
กินยาเนาะ
ความดันปกตินะครับความดันปกติ
อืม
เบาหวานน้ำตาลมันจะขึ้น
กินหวานหลาย
กินหวานหลายนะครับทั้งหมากไม่หมากยังโอ้ใส่เข้าไปอัดเข้าไปเต็มที่เลยกาแฟมื้อละ 3 มานี่หมอเอื้อนเขาไปอบรมแล้ว
นั่นแหละ อือเป็นจั่งใด
หมอตรวจธรรมดาแล้วก็ส่งเข้าไปห้องนั่นแล้วก็
เออส่ำพ้อแม่ว่าโดนๆเข้าไป
เพราะว่าต้อง รักตัวเองนะถ้าไม่รักตัวเองใครจะมารักก็สิ่งที่กลัวที่สุดก็คือการเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตนะครับคือ เป็นฮีทสโตรกหรือเส้นเลือดในสมองแตกนี่แหละ
สมองแตกสมองตีบ
ตัวที่อันเพิ่น ห่วงนะครับถ้าเป็นตัวนั้นแล้วก็คือมันดูแลตัวเองไม่ได้ ก็ให้คนอื่นดูแล นะครับก็คือจังแม่ผมนี่แหละนะครับแต่มีผู้ดูแลดีก็ดีไปถ้า บ่มีผู้ดูแลก็นอนอยู่ผู้เดียวใจขาดอยู่ผู้เดียวแล้วเนาะ เจ้าสิเบิ่งข่อยอยู่ติ คันนั้น สมมุติว่าข่อยเป็นคือจั่งแม่ใหญ่บัว คือแม่ข่อย
เบิ่ง
ฮะ
เบิ่ง
เบิ่งจักมื้อ
มันเบิ่งตลอดแหละ
บ่
เบิ่งจนจบชีวิต
เบิ่งจนจบชีวิต เฮ็ดจั่งใดค่อยสิจบอันชีวิตง่าย คือแม่ข่อยนี่ เอื้อย ไอ้น้องข่อยเบิ่งดีเด้ มัน 8 ปี 9 ปีแล้วเพิ่นยังร้องเพลงเฉย แม่ข่อย เพิ่นบ่มีโรคแทรกซ้อน
แต่เพิ่นบ่ได้กินยาคือเจ้าเด้เนาะ
บ่
นั่น
เพิ่นล่ะ ไม่มีความดันไขมัน เบาหวานหยังบ่มีนะครับ บ่มีโรคประจำตัวจักอย่าง มีตั้งแต่ไปบ่ได้
ย่างบ่ได้
อย่างเดียว เออ ลูกค้ามาแล้ว
แม่น
เมื่อนี้ก็ให้ว่าเดี๋ยวนี้เขาไปซ่อน เขาจะเอาให้มินตาเขาไปซ่อนให้ หมอนัดวันที่
เอามาเบิ่งดู
นี่นะครับ ใบโพยของใบนัดหมอ อันนี้ใบเสร็จเอาทิ้งเลย วันที่ 1 กันยายน 2568 วันจันทร์ เวลา 10 ถึง 10 นาฬิกา 59 คือเก่า
มันอันคือเก่าเนาะ
6 เดือน 6 เดือน เดือนที่ 1 อ่ะ อันนี้จับเข้าไปเบิ่ง เอาไปเมี้ยนให้หน่อยนะ เอา สำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับ มาชี้แจงรายการผลตรวจเลือดก็มีแต่เบาหวานขึ้นนิดหน่อย อย่างอื่นก็ปกติ ใช้ยาตัวเดิมไปอีกครึ่งปีนะครับผม
เอายกมาขึ้นมึงดู ได้หอบหนึ่ง
กินทุกมื้อนะครับ การที่ว่ากินยาซุมื้อเนี่ย การที่เป็นโรคไต หมอก็บอกว่าโรคไตก็เสื่อมสภาพไปตามอายุนะ ว่าซั่นเด้นะครับ ก็โรคไตนี่คงจะเป็นลำดับอันดับที่ 2 นะครับ
ที่ 2 แล้วบ่
2 โรคไตที่ 2 นะครับผม ก็จะพยายามดูแลตัวเองให้ดีขึ้นกว่านี้ ออกกำลังกายให้เยอะขึ้นนะครับ
ออกกำลังกายแล้วก็
เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเอาไว้เจอกันคลิป
เวลา อย่าตามใจปาก
มันอยากความแซ่บความนัว มันห้ามไผบ่ได้ แต่ว่าบาดนี้ก็จะทำใจ
นั่นแหละ สิ่งนั้นแหละที่เขาว่าบ่รักเจ้าของหั้นนะ
กาแฟกินมื้อละสามเทื่อสี่เทื่อ คันบ่หวานก็บ่มัก
นั่นแหละ บอกให้กินกาแฟ กาแฟลดลงก็ยังกินอยู่มื้อละสามสี่เทื่อพุ้นเด้
อ๋อ
บอกกินหน่อยก็ยังกินอีกอยู่
มันบ่คัก บาดนี้ก็สิ เอา ฮักเจ้าของให้หลายขึ้นนะครับผม เอาไว้ส่ำนี้ก่อน ลุยงานต่อนะครับผม คลิปนี้เอาไว้แค่นี้ สวัสดีครับ
บ๊ายบาย